นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
อหังขมามิตุมเหปิเมขมิตบัง โสอัตลันโตสุขิโตวิรุโหพุทธสาสเนอโรโคสุขิโต โหหิสหสเบหิญาติปิสาอัตลันตาสุขิตาวิรุฬหา พุทธสาสเนอโรคาสุขิตา โหหิสหสเบหิญาติปิเทอัตลันตาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตา สหสเบหิญาติปิ สมาทานศีลกันก่อนไหม เอาศีลห้าไหมหรือจะเอาศีลแปดเลย ได้แล้วอาตมายินดีนะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต ติส เนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปดา สีเลนะนิพุติงยันติทัสมาสีลังวิโสทะเย การที่ได้ ทำกรรมฐาน สองสามวันนี้ ก็เริ่ม วันพุธตอนเย็น ก็อาตมาขออนุโมทนาญาติโยมที่ได้ มีความตั้งใจ นำ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตของตน เพราะว่า เป็น ก็เป็นสิ่งที่ ก็เลิศประเสริฐ ชีวิตของมนุษย์ พระพุทธเจ้าว่าเป็นสิ่งที่ หายาก การที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็น ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นผีเป็นเปรตนะเยอะแยะมากไปนะโลกนี้นะเต็มไปด้วยนะ แต่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นะ หายากนะ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เราก็ได้ มีความ ตั้งใจ ที่จะทำคุณงามความดี ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แล้วก็ได้ มีความ ทั้งมีโอกาสและมีความตั้งใจที่จะ รักษา คุณสมบัติของการเป็นมนุษย์ ก็เป็น เป็นสิ่งที่ที่ประเสริฐ เราก็ ไม่ควรจะมองข้ามหรือไม่ควรจะเพิกเฉย เพราะว่า คือทุกข์ในโลกนี้แหละมากนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนมาไหนนะ ตัวเองก็ทุกข์คนอื่นก็ทุกข์นะ มันก็ การที่ทำความทุกข์นะง่ายจะตาย มันก็มันไม่ยากที่จะทำความทุกข์ให้เกิดขึ้นนะ เราก็ชำนาญ แต่เราก็มีโอกาส ที่จะ ทำความสุขและความสงบให้เกิดขึ้นอันนี้เป้าหมายของพุทธศาสนาคือการดับทุกข์ แต่ว่าการดับทุกข์ เวลาดับทุกข์ได้ อย่างว่าเราก็ได้ มีความรู้สึกที่ เรียกว่าสุขสงบปลอดโปร่ง แจ่มใส ก็เป็นเป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะทำให้มีเกิดขึ้นทำให้มีเกิดขึ้นแล้วก็ก็ต้องรักษาไว้ ในการที่ได้ มา ประพฤติมาปฏิบัติ ถึงจะเป็นเวลาสั้นก็จริง แต่ว่า เรียกว่าก็ได้ ได้แนวทางเราก็ ทำสั้นๆหลายๆครั้ง ดี อย่าง พวกเราก็มีโอกาส กัน ก็อย่างปีที่ปีที่ผ่านมา อาตมาก็มาบ้านบุญ ก็ทุกเดือน ก็เป็นเวลาที่ ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม วันอาทิตย์อาจารย์ชัยก็ทำเดือนละสองหน เราก็ทำ เนืองๆก็มีโอกาสที่เข้ารีทรีต ทั้งกับอาจารย์ชัยทั้งกับครูบาอาจารย์องค์อื่น ก็ทำ ทีละช่วงทีละเล็กทีละน้อยให้เป็น เวลาที่ เรียกว่า ทำให้เรา ไม่ลืม เพราะว่าการที่ได้ คือไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ธรรมะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาส ที่จะเข้าถึงธรรมะแต่ว่าชอบลืม มันลืมลืมเก่งลืมบ่อย เออมันก็ เป็นส่วน ที่เรียกว่าสติการแปลคำศัพท์สติ อย่างหนึ่งนะคือไม่ลืม มันก็เป็นส่วนแต่เวลาเรามีสติอยู่คือไม่ลืม ก็ได้ ทำให้มีการไม่ลืมต่อเนื่อง ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราจะได้ตั้งอยู่ตั้งอยู่ในในข้อในใน ในธรรมะ ที่ช่วยเรา ถ้าหากว่าเรา เรียกว่า ตั้งสติได้ช่วยตัวเองได้ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเพื่อนมนุษย์เรา เพราะว่า อย่างที่พระพุทธเจ้ายกตัวอย่าง ของ ท่านมันเป็น ไม่รู้จะแปลว่ายังไง เป็น คือเป็นเป็นนักแสดง มันก็เออนักแสดงแบบกายภาพ ดู acrobat ภาษา ใจอะ กายกรรมกายกรรม acrobat อ่าคือมี ตัวอาจารย์กับลูกศิษย์ ก็แสดงกายกรรมก็อาจารย์ก็พูดกับลูกศิษย์นะก็ให้ ก็ คุณก็ดูแลเราเราก็ดูแลคุณ เราจะได้ ทำกายกรรมของเรา เราจะได้เป็นอาชีพเราจะได้ ทั้งได้เลี้ยงเลี้ยงตัวเองได้ทั้งได้ อยู่อย่างปลอดภัยด้วย แต่ว่าลูกศิษย์ ก็บอกว่า เอออย่างนั้นก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ คือเราก็ต้องดูแลตัวเองท่านก็ต้องดูแลตัวตัวท่าน เราจะได้เล่นกายกรรมของเราอย่างปลอดภัย เราก็จะได้มีเลี้ยงเลี้ยงชีพของเราด้วย พระพุทธเจ้าจึงบอกเลยลูกศิษย์ฉลาดกว่าอาจารย์ ถูกต้องกว่า เพราะว่า เรา เราต้องดูแลตัวเองให้ดีจึงจะได้ดูแลผู้อื่นได้การที่ได้ดูแลตัวเองดูแลตัวเองได้ยังไง คือตั้งอยู่ในสติปัฏฐานสี่ หนีไม่พ้นนะนะตมา กับมกกลับมาอีกแล้ว ตั้งอยู่ในสติปัฏฐานสี่ ก็คือการดูแลตัวเองด้วยสติปัฏฐานสี่ รู้จักกายรู้จัก เวทนารู้จักจิตรู้จักธรรม นั่นก็ ดูแลคนอื่นได้ยังไง คือมันก็เป็น เราก็ดูแลด้วยคือเราตั้งสติปัฏฐานสี่ก็จริงอยู่ แต่ยังต้องอาศัย เมตตาธรรมกับขันติความอดทน นี่มันเป็นส่วนที่ คือเรา เราดูแลตัวเองแต่จริงก็ต้องมีเมตตาธรรมกับขันติความอดทนเช่นเดียวกัน แต่ว่าการ อยู่กับ อยู่กับโลก อยู่ในอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็ เราก็มี สติไว้ รู้จัก ตัวเองให้ดี พอที่จะ ไม่ หลง ใน อารมณ์และความรู้สึกและความคิดเห็นของตัวเอง แล้วก็ต้องมี คุณธรรมไว้ในจิตใจคือเรามีเมตตาธรรม มีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ หรือมีความ หวังดี หวังดีต่อตัวเองหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมตตาธรรม ที่ว่าเป็นคำ เป็นธรรมะที่ค้ำจุนโลกนะโลกอยู่ได้เพราะเรามีเมตตาธรรมโลกแตกก็เพราะว่า เราเราขาดเมตตา รายการ จะได้มีเมตตา โดยไม่มีสติยากมาก เพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เรา ว่า ต่อตัวเองก็ดีต่อผู้อื่นก็ดี อารมณ์อารมณ์ก็เปลี่ยน อารมณ์ก็เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เกิดความรู้สึกที่ ถูกใจก็มีอารมณ์อย่างหนึ่งก็มีอารมณ์รู้สึกที่ไม่ถูกใจก็เป็นอารมณ์อีกอย่างหนึ่ง มีความความ มีอารมณ์ที่ ประกอบด้วย ความพอใจ มันก็มันก็แสดงออกอย่างหนึ่งความความไม่พอใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งอารมณ์ก็เปลี่ยนอยู่ตลอดนะแต่ว่าเราต้องมี อะไรที่ จะจะเรียกว่าให้มี ทำทำให้มีน้ำหนักในจิตใจของเรา อย่างถ้าเราเช่นเราเอามี จะมีเรือ ที่ อยู่ในอยู่ในน้ำ ถ้าหากว่าปล่อยไว้ มันก็เดี๋ยวมันก็ลอยไปลอยมาตามตามกระแสของน้ำหรือตาม ตามทิศของลมที่พัดมา แต่ถ้าหากว่ามีสมอที่ ลงไปที่พื้น ถึงจะไปบ้าง แต่ว่ามันก็มีหลักอยู่ มันไม่มันไม่มันไม่หายนะมันไม่ ยัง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 มีหลักอยู่ เลย จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน มันก็มีอารมณ์ก็ต้องยอมรับเป็นเรื่องธรรมดา มันมีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเราก็ต้องมีสติไว้และก็ต้องมีเมตตาธรรม ต้องมีขันติความอดทน ทำให้เรา เป็นเป็นน้ำหนักถ่วง การแสไปแสมา มันจะไม่แส่สายไปไปที่ไหนหรือไม่มากนักนะ เพราะว่าคือมันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของจิต ที่ยัง ถ้า เราเคยฟังธรรมะของ หลวงพ่อเหลี่ยม ท่านจะ เทศมาหลายสอนมาหลาย เดี๋ยวไม่นานท่านจะกลับมาที่ หลักหนึ่งที่ ไม่ค่อยจะขาดเท่าไหร่นะคือจะ คือ อิตาลมอนิตาลม อารมณ์ที่ชอบใจอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ซึ่ง ในในกระบวนการของจิต เราต้องเข้าใจว่าอิตาลมอนิตาลมเป็นเรื่องที่ ธรรมดา ของจิตนะ คือมันเราสัมผัสอย่างไรก็ต้องมี อิตาลมอนิตาลม แต่ว่า ต่อไป มันเราก็คอย มันจะเรียกว่าพัฒนาก็ไม่เชิงนะแต่ว่ามันมันมันคือมันมัน มัน มันแล่นไป ออกไปในการ อย่างว่าพอใจไม่พอใจชอบใจไม่ชอบใจนะ เกลียดชัง ปรุงแต่งไปตามอารมณ์ เลยเราก็ เราก็ต้องมาเฝ้าดู จิตของเรา ให้เข้าใจ สิ่งที่ สิ่งที่ชอบนั้น มันก็ เราก็ต้องดู อยู่ว่าอิทธารมณ์คือมันเป็นสิ่งที่ จิตก็มีความ มันเอ็นเอียงไปในทางชอบเริ่มไปในทางชอบ แต่ว่า สิ่งที่ชอบนั้น ไว้ใจได้หรือเปล่า มันไว้ใจไม่ได้ เพราะว่า ยกเว้นเรามีหลักธรรมะ ถ้าชอบโดยธรรม มันก็เป็นสิ่งที่ เราก็ เนี่ยว่าเราต้องมีธรรมะรองรับอยู่ อนิตารมณ์ก็คือเราก็ ออกไปในทางไม่ชอบ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ก็เช่นเดียวกัน คือเราจะว่าสิ่งที่ไม่ชอบเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังไหมทั้งหมดมันมันก็ไม่ใช่ บางที่มันก็ไม่ชอบมันก็ถูกต้องตามธรรมะก็มี แต่เราก็ต้องมีธรรมะรองรับอยู่ ใน ทั้งชอบทั้งไม่ชอบนะเราเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นเกณฑ์ไม่ได้ เราก็ต้องมา ตรวจดูด้วยโดยธรรมะ ในนี้เป็นเหตุที่เราต้องอาศัย การ ตั้งสติไว้ เพื่อ ให้ทัน อารมณ์ ไม่ใช่ว่าไม่มีอารมณ์แต่ให้ทันอารมณ์ เพื่อจะได้มีธรรมะรองรับอยู่ เมื่อมีธรรมะรองรับอยู่ เราก็มีทาง เรามีทางออกจากความทุกข์ เลยการปฏิบัติของเรา อย่างที่เราได้ ประพฤติมาในสองสามวันนี้ ก็เป็นโอกาสที่เริ่มทำพื้นฐานไว้ ในจิตเพื่อ ไม่ถูกชักลากไปตาม ความชอบใจไม่ชอบใจนะจะได้มีความมั่นคง ที่ว่ามั่นคงไม่ใช่ว่าไม่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้สึกนะแต่ว่าความรู้สึกนั้น มีธรรมะประกอบด้วยแล้วเราก็สามารถที่จะ สนับสนุนส่งเสริม อารมณ์และความรู้สึกไปในทางธรรมะได้ ทำให้มีความ ความเป็นกลางภายในจิตใจของเรา ความ อิ่มเอิบความแจ่มใสที่อาศัยธรรมะ เป็นพื้นฐาน ที่เรารักษาไว้ หรือ เราได้อาศัยอยู่เพราะว่าบางที่เราไม่ใช่ว่าเราจะต้อง เวลาเรา ทำจิตให้ตรงกับธรรมะ คือมัน ไม่ใช่ว่าจะต้องรักษา ไม่ใช่ว่าจะต้องห่วงไม่ใช่ว่าจะต้อง ออกแรงอะไรมากนักเลยเพราะว่าเป็นธรรมชาติของธรรมะ ที่จะได้มีความเบิกบานอยู่มันเป็น สิ่งที่เขาจะเรียกว่าเป็นความอัศจรรย์ของธรรมะก็ว่าได้ ไม่ต้องสร้างขึ้นมาไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ความเบิกบานก็เป็นเป็นพื้นฐานที่ที่เป็นธรรมชาติ ใน เราได้ ว่าได้เข้ามาปฏิบัติ ครั้งนี้ ก็ ก็ถือว่าเป็น ก็ให้ถือว่าเป็นส่วนนะ น้อยหนึ่งของการ ปฏิบัติ ที่เรามีความต่อเนื่อง ในชีวิตของเราถ้าทำอย่างนั้นนะจึงจะ อย่างดี มีมี ก็มีหลักที่มั่นคงแล้วเราอาศัย กัลยาณมิตรอย่าง ผู้ที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันแล้วก็ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็เป็นกัลยาณมิตรเช่นเดียวกัน อย่าง แม้แต่พระพุทธเจ้าเองนะท่านว่าท่านว่าเป็นกัลยาณมิตรของโลกนะ ในเราก็ได้ ก็ถือว่าเรามี มีเพื่อนที่ดีในธรรมะแล้วก็แสวงหา เพื่อนที่ดีในธรรมะเสมอนะอย่างนี้ก็ได้เราจะได้ มีธรรมะประกอบในชีวิตนะ ในใน ในวันนี้ เราก็มี การ ลากันลากรรมฐานตอนนี้ ก็ตอนเช้าก็ยังมีกิจกรรมเหลืออยู่บ้างสำหรับคนที่พอมีเวลา เพราะว่าเป็นเนี่ยว่าเป็นวันอาทิตย์ที่สอง ที่อาตมาจะนำปฏิบัติประเทศ ในในภาคเช้า แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็น ก็สำหรับ ปีที่ผ่านมาอาตมาก็ได้ มาบ้านบุญทุก วันอาทิตย์ที่สอง ก็วันวันนี้ วันสุดท้าย <laughs> จบรายการสำหรับปีนี้ ก็ได้ คือปีที่ผ่านมาอาตมาได้ได้อยู่เมืองไทยแล้วก็ได้ ใช้เวลาเป็นส่วนใหญ่ ในการ การปฏิบัติวิเวก ก็เป็นโอกาสสำหรับอาตมาเองเช่นเดียวกัน ที่จะ ปฏิบัติและพิจารณาในหลักที่สมควร สำหรับผู้ปฏิบัติ ก็ได้ ตัวเองก็ได้ ได้ปฏิบัติได้ภาวนาได้ค้นคว้า ก็ก็พยายามที่จะแบ่งปันให้ญาติโยม ตามตามโอกาสที่สมควร ก็ได้ ปีนี้เป็น ที่เรียกว่าเป็นบุญของอาตมาก็ว่าได้นะได้ ได้กลับมามีโอกาสมีเวลาอยู่ อยู่ในเมืองไทยที่เรียกว่ากลับมาบ้าน เพราะว่าเป็น ถือว่าเป็นบ้านเรา ได้ ได้ เริ่มต้น ในพุทธศาสนาอยู่ในเมืองไทย การผูกพัน ยังไงก็ชาตินี้ก็ไม่ขาดหรอกแล้ว <laughs> ยังไงก็ต้องต้อง เหมือนกันนะเอาเดี๋ยวก็วกกลับมาอีกแล้ว <laughs> นั่นก็เป็นเรื่องเรื่องธรรมดานะอาตมาก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านที่ได้ ทั้งที่ได้ปฏิบัติในคราวนี้และทั้งที่ได้ ตลอดปีนี้ที่ผ่านมาทั้งที่ได้มาปฏิบัติทั้งที่ได้ดูแล อาตมาก็ขออนุโมทนาและขอให้มีความสุขความเจริญนะเจริญในธรรมะเจริญในมรรคเจริญในผล ให้ได้เล่มรส ของพระธรรมะให้ได้ก็ขออนุโมทนา ลากลับบ้านกัน
หัน
ภัตตานิมะยัง ภันเต อาปุจฉามะ พาหุกิจจา มะยัง พาหุกรณียา ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกล่าวลา เพราะมีกิจมาก ธุระมาก
อย่าให้มันมากเกินไปนะ <laughs> นี่มันเป็นอันนี้มันเป็นเป็นเอ่อออกจากพระสูตรจริงๆนะคัดออกจากพระสูตรนะเวลา เป็นฆราวาสก็ดีแม้จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะล่าลาพระพุทธเจ้านะ เช่นพระเสนพระเจ้าปเสนทิโกศล จะได้จะได้ลาใช้คำนี้นะเป็นเป็นสำนวนที่ใช้ในพระสูตรนะ ว่าเอออย่าให้มันมากนะ เอาตั้งใจรับพรกัน ยะถาวาริวาหาปูลาปาลิปุเรนติสาครัง เอวเมวะโททินังเพตานังอุปกัปปติอิจิตังบาติตังทุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสปิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเทภวัตวันดรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังอุตปจายโน จัตตารโอธัมมาวดันติอายุวโนสุขังภาลัง